วันนี้ทำของว่างเป็นปอเปี๊ยะค่ะ แต่ว่าใส่หม้ออบลมร้อนนะคะ 120 องศา 15 นาทีก็ได้กินแล้วค่ะกรอบๆดูสิคะ ชิ้นก็ไม่ใหญ่มากนะคะ สีสันก็กำลังน่าทานเลยค่ะ
เป็นธรรมเนียมเหมือนเดิมนะคะ ก่อนกินข้าวก็ต้องกินของว่างก่อนค่ะ วันนี้คุณสามีเข้าครัวช่วยค่ะทำผักเครื่องเคียงให้เป็นมะเขือเทศ ใส่หอมเกลือพริกไทย น้ำมันมะกอก แล้วก็น้ำส้มสายชูบัลซามิก วันนี้กบทำเมนูซี่โครงหมูอบค่ะ ใช้วิธีเอาหมูไปต้มก่อน แล้วค่อยนำมาคลุกกับเครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้
ตัวนี้ก็เป็นข้าวฝรั่งอีกแบบหนึ่งนะคะ ข้าวฝรั่งก็จะมีหลายแบบค่ะ แบบนี้ก็กินแบบเย็นๆเลยค่ะ ไม่ได้กินร้อนๆนะคะ เรียกภาษาฝรั่งเศสเรียกตาบูเล อันนี้เป็นรสแบบธรรมชาติ ตัวนี้จะใส่กับเหมือนกับแกงกะหรี่ผงกะหรี่บ้านเรานะคะ ตัวนี้เราก็กินแบบเย็นๆค่ะ